ได้กลิ่นอายของนาคอสว่ากำลังเข้าไปในป่า อย่าคิดว่าจะรอดจากวีรบุรุษสุดประเสริฐระเบิดภูเขาเผากระท่อมกอดประวัติศาสตร์ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแฝงพลังพังพินาศกราดยิงจนตัวขาดปาดโหดมันโกรธพิงไปได้นะนาครอสโอ้นั่นชื่อคนหรือหางว่าวนะโปซูกา
โอ้ยโกรธเพราะมีคนเรียกว่าโปเจริญและเพื่อนฉัน ตอนนักรบมังกร
ดีดีฉันแพนด้าฮีโร่บ้าสมุนไพรฮะ
ฮะ
เพราะมันทำให้ร่างกายแข็งแรง
โอเคงั้นขอโทษเพื่อนที่คิดเป็นอย่างอื่น
เวลาที่มีไฟเกิดขึ้นฮีโร่ก็ต้องเข้าไปละเอ้ยไม่ใช่ไปช่วย
อันนี้ไม่เรียกว่าล้านนะครับคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าช่วยจังหวะสุดท้าย
เฮ้อคริกซี่และนาคอสอยู่ด้วยกันไม่คณะเบอร์ฮีโร่ผู้นี้ละเออฮะฮะเอามาอีชาลัดแพนด้านิสัยไม่ดี
แหมไอ้นี่ พูดให้มันดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวดูให้เฟอร์บอลตบปากแตกเลย
บัวแต่ทะเลาะกันฮีโร่ไม่สูงสิงกับใครฮีโร่เอา object เพื่อช่วยทีมและฮีโร่ที่ดีก็ต้องเก็บงานให้เพื่อนอย่างเช่นล้วง mage ต่อให้แลกด้วยชีวิต
ไม่ อันนั้นคุณเข้าไปโยนชัด
อุปักงานของฉันคือการละเอ้ยไม่ใช่การฆ่าเท่านั้นฮีโร่ที่ดีจะต้องช่วยเพื่อนและเก็บงานให้เพื่อน
ๆ <laughs> อยากให้ช่วยมากมั้ง
สัญชาตญาณบอกว่านาคอสกำลังมา
อือหือ ลูกปืนเสียงดังฟังชัด
เขาเรียกว่าการดัดแปลงอย่างฉันเอาบ้องข้าวหลามทำอาวุธ
โอ้ย วันหลังจะเว้นวรรคก็เว้นวรรคให้มันดีๆหน่อยเฮ้ยไอ้แพนด้าเฮ้ย
แล้วฉันผิดตรงไหนรู้สึกเหมือนได้กลิ่นอายของนาคอสว่ากำลังเข้าไปในป่าอย่าคิดว่าจะรอดจากวีรบุรุษสุดประเสริฐระเบิดภูเขาเผากระท่อมกอดประวัติศาสตร์ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแฝงพลังพังพินาศกราดยิงจนตัวขาดปาดโหดมันโกรธพิงไปได้นะนาครอสโอ้นั่นชื่อคนหรือหางว่าวนะโปซูกา
โอ้ย โกรธเพราะมีคนเรียกว่าโปเจริญและเพื่อนฉัน
และดีดีรู้ไรไหม
โอ้ย บอกเลยยำทีมีร้อง
เฮ้ท่านนักรบมังกรใจเย็นบังอาจตายซะ <laughs> บุกเข้ามาอย่างนี้ Do you know ลูกปืนในขณะที่ฉันตายอยู่ท่านลุงโมเรนก็ได้จบบ้านศัตรูเอาเป็นว่า see you.